ก็มีงานเกษตรแฟร์คู่แฝดกับเราเกิดขึ้นมา จึงได้มีการ ว่างานที่เมืองอ่ะ
ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผนึกกำลังร่วมมือกับหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีจัดมหกรรมในครั้งนี้ขึ้นมาครับเพื่อไปด้วยโซนกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับยกตัวอย่างตรงนี้ครับผมเห็น
เนี่ยก็คงจะเกิดขึ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าการที่ห้าล้านคนหรือประมาณเดือนละล้านเศษๆเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นอันดับสองของประเทศไทยแต่
ครับ
ประธานสภาหอการค้าไทยก็ได้พาทีมเข้ามาพบกับหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีและกาญจนบุรีก็คือสามบุรีเนี่ยนะครับจะทำยังไงให้ให้กลุ่มก้อนกับพี่น้องเกษตรกรของพวกเรา แล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดี
เฮดมาสูงขึ้นครับผมขอถอนคำพูดตรงนี้นะครับ
คือช่วงที่จัดงาน
ครับมันเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับทุกวันนี้นอกจากเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเราก็ยังเป็นอู่ปลาด้วยนะครับสินค้าเกษตรหลายๆอย่างนะครับถ้ามางานนี้พบกับสินค้าดีสินค้าเด่นของจังหวัดสุพรรณบุรีแน่นอนครับ
นี่โห
นะครับเราได้ขับเคลื่อนงานนะครับเกี่ยวกับภาคการเกษตรมาทุกปีนะครับปีนี้ถือว่าโชคดีที่ทางผู้
เกษตรแฟร์สามบุรีสวรรค์บนดินแห่งการเรียนรู้ ชมชอบชิม
หอการค้าไทยพยายามที่จะบอก คนทั้งโลกว่า
ชบุรีและสุพรรณบุรีท่านผอทททนะครับท่านคลังจังหวัดท่าน
เปรียบเสมือนการเปิดสวิตช์ร่วมมือและผลักดันสนับสนุนให้กับชาวเกษตรกรรมนะครับผู้ประกอบการแล้วก็ นะครับ ลำดับต่อไปครับจะขออนุญาตทุกท่านแชร์สามบุรีกาญจนบุรีด้วยนะครับไปกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ อยากให้งานนี้เกิดขึ้นทุกๆปีเลยนะครับ เอาตรงนี้มี mini heart นิดนึงนะครับ สิบวันเต็มๆครับผมเชื่อว่าทุกท่านเดินกินทุกร้านน่าจะยังไม่หมด